So much to learn about, it'll make you wanna shout, Blippi!
<laughs> เฮ้ยผมเอง Blippi ปั่นจักรยานกับคุณแบบนี้สนุกดี โอ้ ผมปั่นซะเร็วเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นที่ได้มาเจอกันในวันนี้ไงบางครั้งผมก็ปั่นช้าๆเวลาที่ผมเหนื่อยนะครับ โอ้ <laughs> นี่นึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ <laughs> ก็เร็วดีนะผมก็นึกออกเหมือนกันมาสิ ว้าว <laughs> ต้องเร็วเป็นจรวดไง <laughs> หรือไม่ก็ม้าโอ้โห <laughs> เลียนแบบม้านี่ตลกดีนะแล้วนึกออกไหมว่าอะไรที่เคลื่อนที่ช้า <laughs> ไม่เป็นไรคิดไปก่อนนะ ว้าว โอ้โหรู้ไหมว่าอะไรที่วิ่งช้าชิงช้าสวรรค์ไงโอ้โห <laughs> แล้วก็ หอยทาก จะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเคลื่อนที่เร็ว หรือเคลื่อนที่ช้า โอ้รู้แล้วจับเวลาไงใช่ใช้นาฬิกาดูว่าใช้เวลาแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมมีที่เหมาะๆให้กับพวกเราได้รู้ว่าการเคลื่อนที่เร็วกับช้านั้นเป็นยังไง <laughs> จะต้องสนุกแน่ๆไปกัน เดี๋ยวเจอกันนะมาแข่งกัน <laughs> ผมเอง Blippi ว้าวดูนั่นสิทางไต่เชือกกว้างมากเลย <laughs> เย้ ที่ผมตื่นเต้นเพราะวันนี้ผมมาที่ Nona Adventure Park ในออร์แลนโดฟลอริดาพวกเราจะได้ปีนไปบนนั้นเย้ต้องสนุกแน่ๆเลยมาสิ ก่อนที่เราจะเริ่มไต่เชือกผมว่าทางที่ดีมารู้จักกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วหัดใช้กันดีกว่านะครับอันนี้เรียกว่าสายรัดตัวไง การใส่สายรัดตัวสำคัญมากพอเราไต่เชือก แล้วพลาดตกสายรัดจะคอยดึงไว้ว้าว <laughs> สนุกแน่เลยเอาละใส่สายรัดเอาไว้เหมือนเข็มขัดนั่นแหละครับ สวมขาด้านซ้ายก่อนวู้แล้วก็ขาขวา แล้วเต้นท่าสายรัด <laughs> อย่างนั้นเก่งมากครับ ต่อไปรัดสายให้แน่นแบบนี้ เหมือนกับรัดเข็มขัด ต่อไปอุปกรณ์สำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือตะขอ ตะขอช่วยยึดเราไว้กับเชือกครับ ใช่ เอาห่วงอันนี้ คล้องตะขอเอาไว้ เย้ ทีนี้ก็พร้อมฝึกเดินกันแล้ว ว้ายได้เวลาเดินไต่เชือกกันแล้ว เย้ มันสูงไปหน่อย ทางที่ดีน่าจะเริ่มจากที่เตี้ยๆก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไป เอาละถ้างั้นตามมาเลย ว้าว โอ้โห ดูที่นี่สิครับ เจ๋งมากๆเลย ใช่ นั่นก็คือ ม้าสุดเจ๋ง <laughs> กับเชือกครับใช่ สีไม่เหมือนกันเลย รู้ไหมว่าเชือกพวกนี้มีสีอะไร ใช่ เส้นนี้มีสีแดง ส่วนเส้นนี้มีสีดำ วู้เส้นนี้สีโปรดของผมเลย สีฟ้าไงล่ะครับ เย้ โอ้ทางเดินอุปสรรคต่างๆที่ผมจะต้องเดินผ่านไปค่อนข้างจะโยกเยกว้าวว้าว <laughs> ไม่เป็นไร พวกเราต้องใช้การทรงตัวเดินตรงๆเข้าไว้จะได้ไม่ตกไง <laughs> เอาละพร้อมที่จะเดินลุยทางไต่เชือกแล้ว เย้ โอ้โห ดูสิครับ อันนี้เป็นรูปฟอสซิล ให้เหยียบอันเล็กๆนี้ให้เดินข้ามไป <laughs> วิววิววิววู้ <laughs> โอ้โห เด้งใหญ่เลยอ่ะ เดินต่อเถอะมาเลย ว้าวเดินไต่เชือกนี่สนุกมากเลย นี่ผมเริ่มไต่คล่องแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไต่ข้างบนโน้นดีกว่า ไปเลย ต้องสนุกแน่ๆเลย <laughs> ว้าวโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ยังอยากเล่นอีกอ่ะ พอดีเลยนี่คือเพื่อนรักของผมเองไงเจ๊ค
ไง Blippi
เจ๊คเขาเป็นนักกีฬามืออาชีพเชียวนะครับใช่ <laughs> เขาเล่นกีฬาเก่งหลายอย่างเลยครับรวมถึงเดินไต่เชือกนี่ด้วยครับใช่ไหม ว่าแต่เป็นนักกีฬามืออาชีพนี่ยากหรือเปล่าครับ
ยากครับแต่ก็สนุกมากเลยอะ
<laughs> เจ๋งดีคงกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นพวกผักอร่อยอร่อยแน่เลย
ผักสำคัญมากครับผมชอบกินกะหล่ำดาวมากเลยนะครับ
โอ้กะหล่ำดาวเหรออู้ส่วนของผมชอบกินบรอกโคลีครับ <laughs> ใช่ครับเฮ้ยว่าแต่คุณล่ะชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม <laughs> นั่นก็อร่อยดีนะ <laughs> ลองครั้งแรกก็สนุกดีหรอกนะแต่ผมพร้อมที่จะขึ้นไปเล่นบนโน้นแล้วล่ะว้าว
เป็นความคิดที่ดีครับ ผมมีนาฬิกาจับเวลาจะจับอะไรก็ได้นะ
ใช่เป็นความคิดที่ดีเลยเดี๋ยวเจ๊กับผมจับเวลาในการเดินไต่เชือกดูว่าใครชนะในการแข่งขัน Blippi นี้ <laughs> เย้ ว่าแต่ใครเริ่มก่อนครับ
คุณเริ่มก่อนเลย
โอเคตื่นเต้นจังเลยอ่ะผมเริ่มก่อนส่วนเจ๊จับเวลาแล้วค่อยตาเขา มาเถอะ เย้สำเร็จสนุกมากๆเลยครับ
เร็วมากครับเก่งมาก
โอ้ใช้ไหวพริบมากเลยต้องคอยเกี่ยวตรงนั้นตรงนี้แถมต้องทรงตัวให้ดีด้วย <laughs> สนุกมากๆเดินได้ครบรอบเลยล่ะครับแต่ที่จริงไม่ได้เป็นวงกลมเพราะมันมี6ด้านไงล่ะครับ นี่รู้ไหมรูปที่มี6ด้านเรียกว่าอะไร <laughs> ใช่ถูกต้องเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมนั่นเอง <laughs> เอาละสนุกมากเลยแต่เจ๊คตาคุณขึ้นไปบนนั้นแล้วล่ะนะ
ได้เลยจับเวลาด้วยครับ
โอเคได้นาฬิกามาแล้วเข้าที่ระวังไปได้ <laughs> อดใจไม่ไหวแล้วอยากรู้ว่าเจ๊เขาไต่เร็วแค่ไหน หยุดเวลา โอ้โห เจ๊คเร็วมากเลยครับ <laughs> คุณเร็วมากเพราะว่าคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพ ซ้อมบ่อยเลย <laughs> เก่งมาก คุณเป็นผู้ชนะ <laughs> เย้ ลาก่อนเจ๊ค
เจอกัน Blippi
วู้ <laughs> นึกอะไรออกแล้วเรามาแข่งขันกันเถอะ เอาละ เริ่มจับเวลาได้ มาแข่งกัน เฮ้ยผมอยู่นี่ สวัสดี <laughs> ทางนี้ ว้าว <laughs> ผมอยู่ทางนี้ว่าไง <laughs> หาผมเจอแล้วสิ เอาละทีนี้ ลงแล้วนะ ว้าว โอ้โห โอ้ สงสัยผมแพ้แล้วล่ะ สนุกดีนะ <laughs> เก่งมากที่ชนะผม เอ๊ะ มาดูนี่สิ นี่เห็นข้อความนี้ไหม มุมใฝ่รู้ โอ้โห <laughs> ถึงเวลาของมุมใฝ่รู้แล้วล่ะ เย้ ตื่นเต้นที่สุดเลย ต้องสนุกแน่ๆ อดใจรอแทบไม่ไหวอยู่แล้วว่าจะได้ประดิษฐ์อะไรกัน โอ้โห ดูสิ นาฬิกา เฮ้ยนี่ วันนี้เรามาประดิษฐ์นาฬิกากัน เย้ มาเริ่มกันเลย มาเถอะ ว้าว ดูสิ เราอยู่ที่มุมใฝ่รู้กันแล้ว <laughs> เรามาประดิษฐ์นาฬิกากันเถอะครับ <laughs> เอาละก่อนอื่น ใช้อะไรทำนาฬิกาดีนะ นึกออกแล้ว วงกลมไง ว้าว ดูเหมือนจานกระดาษนี่ก็เป็นวงกลมนะ เอาละ และ เราจะใช้ปากกา เพราะนาฬิกาต้องมีตัวเลขใช่แล้ว เลข 12 ตัว ก่อนอื่น เขียนตัวเลขลงไปก่อน ทางที่ดีเวลาเขียนตัวเลขให้ตรงกับตำแหน่งนะ ต้องเริ่มจากบนสุดครับ บนสุดของนาฬิกา มีเลข 12 <laughs> ล่างสุดของนาฬิกา มีเลข 6 ครับ <laughs> จากนั้นทางขวาของนาฬิกา มีเลข 3 และทางซ้ายของนาฬิกาจะเป็นเลข9 <laughs> ที่จริงยังมีเลขอื่นๆบนนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดู <laughs> ดูสิมีตัวเลขบนนาฬิกาครบแล้ว <laughs> เย้ นาฬิกายังขาดอะไรไปนะ มีตัวเลขแล้วต้องใช้อะไรชี้ตัวเลขล่ะ เอาใช่แล้วเข็มไงเข็มนาฬิกามี2เข็มครับเรามีกระดาษสวยๆตรงนี้สีโปรดสีส้มกับฟ้า ที่ต้องทำก็แค่ ตัดออกมาเป็นรูปลูกศร แบบนี้ลูกศรเล็กๆติดไว้กับนาฬิกา จากนั้นก็ปักหมุดลงไป ตอนนี้นาฬิกาเสร็จแล้วมาลองบอกเวลากันเถอะครับ เริ่มมีเข็มสั้นกับเข็มยาว3 โมงเป็นแบบไหนนะ ใช่แบบนี้ไงครับเข็มสั้นชี้ที่เลข3แล้วถ้า6 โมงล่ะ เข็มสั้นย้ายอีกแล้วอ่ะไปชี้ที่เลข6แล้วถ้าเป็น9 โมงล่ะครับ โอ้ใช่ถูกต้อง9 โมงเป็นแบบนี้ครับเข็มสั้นชี้ที่เลข9เข็มยาวชี้เลข12 <laughs> บอกเวลาพร้อมกับคุณนี่สนุกดีจัง <laughs> เย้ สวัสดี <laughs> ว้าววงกลมนี้รูปทรงเหมือนกับนาฬิกาเลยทำให้ผมนึกอะไรออกแล้ว <laughs> มาสิ <laughs> ว้าวผมว่าพวกเรามาเต้นกันให้สนุกดีกว่าครับ <laughs> เต้นท่านาฬิกาเราจะใช้เสียงติ๊กตอกมาเป็นจังหวะนะครับ และเข็มนาฬิกา มาใช้เป็นท่าเต้น <laughs> เย้เอาละท่าแรกครับเราจะทำมือ แบบนี้3 โมงแล้วย้ายมาที่6 โมงจากนั้นกลับมาที่3 โมงแล้วย้ายไป9 โมงครับว้าวส่วนท่าที่2ทั้งสนุกและตลกกว่าอีกนะ <laughs> ตื่นเต้นมากที่จะได้เต้นด้วยกันเริ่มเลย
เรามาเต้นท่านาฬิกากันนะ ชูมือขึ้นโยกย้ายไปตามเวลา เรามาเต้นท่านาฬิกากันนะ ชูมือขึ้นโยกย้ายไปตามเวลา เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วนะ3 โมง6 โมง9 โมงเที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกูเที่ยงคืนกุ๊กกู เร็วขึ้นอีกติ๊กตีติ๊กตีต๊อกหมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อก หมุนนาฬิกาวนรอบติ๊กตีติ๊กตีต๊อกตั้งนาฬิกาชอบชอบ
เย้ <laughs> วันนี้ผมสนุกมากเลยล่ะครับ ได้เรียนอะไรหลายอย่างเลย อย่างการเคลื่อนที่ช้า คือการใช้เวลานานๆ และการเคลื่อนที่เร็วไม่ได้ใช้เวลานานเลย <laughs> และยังสนุกที่ได้เรียนเรื่องเวลากับนาฬิกานั่นเอง และนาฬิกามี2เข็ม กับตัวเลข 12 ตัว <laughs> ใช่ เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม นี่ มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ <laughs> เย้ Blippi Blippi เก่งมาก เอาละไว้เจอกันนะครับ ขอลงไปเล่นบอลก่อน วู้ <laughs> วู้ <laughs> วู้ <laughs> วู้ วู้บายบาย
Come on, everyone, let's make learning fun. So much to learn about, it'll make you wanna shout, Blippi!